สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้ก็มาทานอาหารเช้ากันเนาะ เออ เนาะ ตรงกับวันหยุดเราเราก็เลยเออตื่นมาเออทำอาหารเช้ากิน เออก็มีไข่ดาวนะ แล้วก็มีเออไส้กรอกเออไก่งวง แล้วก็มีผักเออแตงกวา มีมะเขือเทศ น้ำส้ม กาแฟเนาะ เออเดี๋ยวใส่เกลือนิดหน่อย ที่ผัก <laughs> ที่นี่เราใส่หลวยนิดหน่อยแล้ว นี่ อาจจะกินใส่ ketchup นิดหน่อย ได้อยู่ ก็มาเลยนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวลองเออกินไข่ดาวลองดู นี่ ก็สุกกลางนะ ใครชอบแบบเออไม่สุกก็กินไม่ต้องสุกมากนี่กินสุกกลาง อืม อร่อย กินกันกุ้งดิ